วันนี้ผมกำลังจะ ใช้ชีวิตรอดอยู่ในป่าครับ คุณแม่
แม่ สร้างที่พัก อันนี้เป็นใบต้นเต๋า
แม่ คุณแม่ บุ้งหาน้ำแล้วก็ปลาเจอแล้ว
แม่ปลาเจอแล้วมาแม่ก่อกองไฟไว้แล้วบุ้ง เอามาปิ้งได้เลยจ้ะ ปิ้งได้เลย อุ้ย ก่อกองไฟก่อน กองไฟของเรา
ไม่เจออีกไหมอ่ะ
อืม
บุ้งจะเอามาปั่น
ใบนี้เอามาทำอะไรครับ
ต้นเต่าครับ เราจะไปสร้างที่พักแบบง่ายๆ แบบนี้ ที่พัก
ตรงบุ้งกำลังทำอะไรครับ
ปั่น
ปั่นเพื่อ
ก็จะได้ไฟลุกแต่ปั่นไม่ได้
โอ้กำลังติดไฟอยู่ใช่ไหมครับ
แม่สร้างที่พักง่ายๆแล้วครับ ที่พักของเราครับ
ไม่ใช่ แล้ว แล้วต้องเอาอะไรมาอีก
ใบต้นเสาใบต้นเสา
มุ้งขอ เอาเร็วขอถือมั่ง
โอ้โห ลำธาร แห้งมากเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง
เขาเรียกว่า
ปลายฤดูหนาวต้นฤดูร้อนใช่ไหมครับ
เอาตัวรอดในป่า ในป่าแล้ง
อือหือ ตอนนี้กำลังสร้างที่พักใช่ไหมครับ
ที่พัก
ที่พักเละเทะไปหมดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมืดแล้วนะครับ ต้องรีบนะครับ ต้องก่อไฟให้ติดนะครับ เพราะว่าในป่ามันมืดมากเลยนะครับ
โอ้ย ต้นเต๋าแทงตา
แล้ว
อ่ะ แล้วตกลงหาแหล่งน้ำได้หรือยังครับ
ยังไม่ได้เลยแต่เขาทีมงานเตรียมไปแล้ว
ทีมงานเรามีสิ่งไฟ ปลากระป๋องมาม่า
พี่บุย สัญญา กองไฟพังครับ กองไฟพัง
ตอนนี้ที่พักเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่กองไฟเราพัง
กองไฟเราพังได้ เราก็ก่อกองไฟใหม่
เดี๋ยวบุ้งเดี๋ยวบุ้งเอานี้มาแกล้งเป็นไฟเฉยๆ
อือฮึ
บุ้งเอาก้อนหินมาเป็นไฟ
อืม นั่น อะไรเนี่ย มันผุมาก ดู ดูคุณพ่อสิครับ ที่พัก พังไปแล้วครับ
รั้วบ้านเราพังหมด
นั่น น่ะเราก่อกองไฟแล้ว เดี๋ยวเราไปหาแมงป่องไหม ตัวด้วงอ่อน เหรอ
เราไปหากันเถอะ
อ่ะมาเราไปหาแหล่งน้ำ เพราะว่าถ้าเกิดเราขาดน้ำนี่แย่เลยนะ
เฮ้ย โอ้ยนี่มันรอยอะไรอ่ะ
เออแม่ว่ารอยเท้าช้างนะ รอยเท้าช้างแน่เลยอ่ะ
ไม่ใช่มันคือรอยขดอยู่
ไหนอ้าวเดินตามพ่อไปติ
ไม่มันเป็นรอยเลื้อยของงู
ไหนโอ้โหทำไมมันแห้งแล้งอย่างนี้
แห้งแล้งมาก
มา
ดูสิ
มาตรงนี้เลย
แล้วคนนู้นเป็นไงมั่ง
มามาตรงนี้เลย
ทางโน้น
เราเป็น
มัวแต่เล่นกันไม่หาอาหาร
นี่
ซ้ายเข้า
มาเร็วพ่อเจอแหล่งน้ำแล้ว
ไปดูที่พ่อเจอแหล่งน้ำ
ถอดหน่อย
ซ้ายเข้าขา
นี่พ่อเจอแหล่งน้ำแล้ว นี่แหล่งน้ำ อุ้ยในป่ามีแหล่งน้ำด้วย
นี่อ่ะ
อืม
นะมันไม่มีน้ำ
อ้าวนั่นไงน้ำมันแห้งแต่ว่าพ่อคิดว่า ต้องเจอแหล่งน้ำแล้วลองดูนี่สิ นี่ มาดูนี่ นี่ไง
ทีมงานเขาเตรียมไว้แล้ว
นี่ไงแหล่งน้ำอือหือ มีแหล่งน้ำด้วย
รดน้ำต้นไม้กันดีกว่าไหม
อืม
ผมขอไปถามทีมงาน
แล้วนั่นนั่นตัวอะไร นั่นหมูป่าแน่ๆเลย
เฮ้ยอย่ากลัว
นี่ นี่คือหมูป่า
อยู่ตรงนี้
นาย นาย เฮ้ยตัวมา นาย
ไหน
นาย
ไปด้านนู้นไปด้านนู้น